Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ในซีรีส์ กลับใจใหม่ การทรงเรียกสู่การพักสงบ วันที่ หก การตีสอนไม่ใช่การลงโทษ ในวิวรณ์บทที่ สาม ข้อที่ สิบเก้า เรารักใครเราก็ตักเตือนและตีสอนเขา เพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ ใจความสำคัญของบทใช้เวลากับพระเจ้าในวันนี้คือ ชื่อหัวข้อของเรา นั่นคือการตีสอนไม่ใช่การลงโทษ ขณะที่มีกระบวนการของการเปิดเผยข้อผิดพลาดในชีวิตของเรานั้น เป้าหมายของพระเจ้าไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการเคลื่อนเราให้เข้าใกล้ความจริง และการประพฤติในความชอบธรรมมากขึ้น เรามักจะรู้สึกถูกล่วงเกินเมื่อมีคนบอกว่าเราผิด หลงทาง เข้าใจผิด หรือกำลังเดินในทางที่ผิด บ่อยครั้งที่เราเลือกที่จะรักษาหน้าตาของเรามากกว่าเมื่อถูกท้าทายความเชื่อ ตำแหน่ง และจุดยืนท่าทีของเรา แต่ถึงอย่างนั้นพระบิดาก็ยังทรงเลือกที่จะแก้ไขชีวิตของเราด้วยความรักที่ทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเลือกจะตีสอนเรา เพราะพระองค์ทรงมีความรักอย่างไร้เงื่อนไขต่อเรา ในสุภาษิตบทที่ สาม ข้อที่ สิบสอง เพราะพระยาเวห์ทรงตักเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรัก ดังบิดาตักเตือนบุตรที่เขาโปรดปราน สำหรับพ่อแม่แล้วหากลูกๆของเรากำลังเดินหลงทางในชีวิต คงไม่แปลกที่คำอธิษฐานของเราต่อพระเจ้า จะเป็นการขอให้พระเจ้าทรงนำพวกเขากลับมาในทางของพระองค์ เราจะขอให้พระเจ้าทรงเปลี่ยนความคิด การกระทำของลูกๆให้ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ คงไม่มีใครอธิษฐานขอการลงโทษมาสู่ลูกๆของตน แต่พ่อแม่ยังรักลูกๆ และยังเชื่อในส่วนดีของพวกเขาเสมอ แม้ว่าหนทางและกระบวนการในการกลับมาสู่หนทางของพระเจ้านั้นอาจไม่ใช่เรื่องง่าย และหลายครั้งก็นำมาซึ่งความเจ็บปวด แต่พ่อแม่นั้นรักลูกมาก จนไม่อาจปล่อยให้พวกเขาหลงทางไปได้ ในฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ หก และท่านได้ลืมคำเตือนที่พระองค์ทรงเตือนพวกท่านในฐานะที่เป็นบุตรว่า บุตรชายของเราเอ๋ย อย่าละเลยต่อการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าท้อใจเมื่อพระองค์ทรงตักเตือน เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และเมื่อพระองค์ทรงรับใครเป็นบุตร พระองค์ก็ทรงเฆี่ยนตีคนนั้น และนั่นคือความรักแบบเดียวกับที่พระบิดาทรงรักเรา ในฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบเอ็ด การตีสอนทุกอย่างดูไม่น่ายินดีเลยในเวลานั้น แต่น่าเศร้าใจ แต่ภายหลังก็ก่อให้เกิดผล คือสันติสุขและความชอบธรรม แก่บรรดาคนที่ถูกฝึกฝนโดยการตีสอนนั้น สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เมื่อพระเจ้าทรงตีสอนเรา เรารู้สึกอย่างไร เราไม่พอใจหรือโกรธเคืองพระองค์หรือไม่ อธิษฐานด้วยกันให้วันนี้เราได้เห็นว่าพระองค์ทรงรักเรามากเพียงใด ผ่านสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขในชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่ทรงรักเราเกินกว่าที่เราเข้าใจและรับรู้ เราขอบคุณที่แม้วันที่เราเดินออกนอกหนทางของพระองค์ เราก็ยังเป็นลูกที่รักของพระองค์เสมอ วันนี้เราขอเปลี่ยนหัวใจของเราที่จะมองที่ความรักของพระองค์ในทุกการตีสอน ทุกบทเรียนของชีวิต ขอพระองค์ประทานสายตาที่เราจะมองเห็นสิ่งที่พระองค์กำลังทำในชีวิตของเรา ขอประทานกำลังที่เราจะผ่านบทเรียนของชีวิตเหล่านั้นไปได้ แล้วเราจะสามารถขอบคุณพระองค์และรักพระองค์ได้มากขึ้นในทุกเหตุการณ์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน